เราอยู่กันที่งาน Motor Expo 2024 นะครับ BYD รับน้องแรงอีกแล้วในรอบนี้ บอกเลยว่าขนรถมาให้ชมเพียบจำนวนรถใหม่มีเพิ่มขึ้นมาเยอะครับ โดยเฉพาะรุ่นล่าสุดเลยคือ Sealion 7 นะฮะ ก่อนหน้านี้มี Denza มาด้วย Denza D9 ที่เป็นรถตู้นะครับ แต่ไฮไลท์เด่นในรอบนี้คือการปรับลดราคาครับ เริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อน BYD Seal ที่เป็นรถยนต์ซีดานไฟฟ้า ซึ่งมีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมดถึง 3 รุ่น ราคาเริ่มต้นไม่ถึง 1 ล้านบาทแล้วนะครับสำหรับ BYD Seal เองนะครับ รุ่นเริ่มต้นคือรุ่น Dynamic นะ ราคาเดิมของเขาอยู่ที่ 1.325 ล้านบาท แล้วก็ล่าสุดเลยปรับลงมาเหลืออยู่ที่ 999,900 บาท เนี่ยเป็นรถยนต์ซีดานไฟฟ้า D segment sizing ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ราคาไม่ถึง 1 ล้านมีให้เห็นแล้วนะครับ ต่อมาครับตัวกลางครับของเขาคือ BYD Seal Premium ราคาเดิมอยู่ที่ 1.449 ล้านครับ ตอนนี้นะครับลดเหลือ 1.099 ล้านบาทนะครับ ไม่ถึง 1.1 ล้านด้วยซ้ำ และตัวท็อปสุดครับ All Wheel Drive Performance สำหรับ BYD Seal ราคาเดิมอยู่ที่ 1.599 ล้านบาทครับ แต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ที่ 1.199 ล้านบาทนะครับ ซึ่งคันนี้ครับได้รับส่วนลดสูงสุดนะในรุ่น Performance ของ BYD นะครับอยู่ที่ 399,100 บาทเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่แค่ฝั่งของ BYD Seal นะ รุ่นอื่นก็มีเช่นเดียวกันนะฮะ แต่ฝั่งน้องเล็กของ BYD นะครับนั่นคือเจ้า Dolphin ตอนนี้ไม่มีการลดราคาครับเขามีการลดไปก่อนหน้าแล้ว ราคาเริ่มต้นของ BYD Dolphin ในรุ่น Standard Range นะครับอยู่ที่ 569,900 บาท และรุ่น Extended Range อยู่ที่ 709,900 บาท ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้า sizing เล็ก ราคาเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยเป็นตัวที่ขายได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในท้องตลาดของประเทศไทย เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นๆของ BYD กันต่อครับ ส่วน BYD Atto 3 นะครับ Model Year 2024 ลดแล้วก็มีลดอีกในรอบนี้ขนมากัน 2 รุ่นนะครับ รุ่น Dynamic นะฮะ เดิมราคาอยู่ที่ 899,900 นะ แต่ล่าสุดครับ มีการลดไปอีก 140,000 บาทครับ ตอนนี้ทำให้รุ่น BYD Atto 3 Dynamic อยู่ที่ราคา 759,900 บาท ส่วนในรุ่น Extended Range ครับ เดิมทีจะอยู่ที่ราคา 1.409 นะครับ หรือประมาณ 1 ล้านกับ 50,000 บาท แต่ตอนนี้นะฮะ รับส่วนลดไปอีก เหลืออยู่ที่ 899,900 บาทเท่านั้น นี่ครับ บอกเลยว่านี่คือ BYD Atto รถของผมเอง ซื้อสมัยนั้น 1.1 ล้านกว่าๆนะครับ ตอนนี้เริ่มต้น 759,000 บาทเท่านั้น ใครอยากได้ Atto ช่วงนี้มากอบโกยได้เลยครับ รถหนักๆกันไปแล้วก็มีรถเบาๆกันบ้างกับ BYD M6 ครับ ได้รับส่วนลด 30,000 บาทนะตอนนี้ทำให้ BYD M6 ครับในรุ่นเริ่มต้นรุ่น Dynamic นะครับ ราคาเดิมอยู่ที่ 829,900 ตอนนี้เหลือ 799,900 บาทนะครับ ส่วนรุ่น Extended Range นะครับของคันนี้ BYD M6 เดิมทีอยู่ที่ 929,900 บาท ลดไป 30,000 ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 899,900 บาทเท่านั้น ตัวท็อปไม่ถึง 900,000 แล้วสำหรับ BYD M6 ตัวนี้รถยนต์ไฟฟ้ามินิ MPV 6 ที่นั่งนะครับ อัตราเร่งดีแล้วก็ไปได้ไกลด้วยยังไงใครอยากจะได้รถมินิ MPV ใช้งานแบบ 6 ที่นั่งได้ มาดูมาจับมาลูบมาคลำคันนี้ พร้อมรับส่วนลดไปอีก 30,000 บาทครับ รุ่นนี้ครับ BYD Sealion 7 DM-i รถยนต์ที่ทั้งเติมน้ำมันก็ได้ แล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จไฟก็ได้ เป็นตัวที่เปิดตัวใหม่มาไม่นานครับ ตัวนี้ก็ได้รับส่วนลดเช่นเดียวกันนะ มีการปรับลดราคา แต่ลงมาไม่เยอะครับ ลดไป 30,000 ครับ มี 2 รุ่นด้วยกันครับ รุ่น Dynamic ครับ ราคาเดิมอยู่ที่ 999,900 บาท ตอนนี้เหลือนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 969,900 บาท ส่วนตัวท็อปนะครับในรุ่น Extended Range เดิมทีราคาอยู่ที่ 199,900 แต่ตอนนี้เหลือ 169,900 บาทครับ และอีกคันหนึ่งนะครับที่เปิดราคาในงานครั้งนี้ บอกเลยไม่มีส่วนลด แต่การเปิดราคาของเขาเร้าใจมาก ๆ กับ BYD Sealion 7 รถยนต์ไฟฟ้า C-SUV คันนี้นะครับ ราคาถ้ายังไม่นับ Early Bird นะ ราคาจะอยู่ที่ 1,249,000 บาท ในรุ่นพรีเมียม ส่วนรุ่น Performance ครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,399,000 บาท แต่ถ้าหากว่าในงานครั้งนี้ครับ ราคา Early Bird ครับ จากเดิมในรุ่นพรีเมียมนะครับ จาก 1.249 ล้าน ตอนนี้จะเหลือ 1.1499 นะครับ ก็คือ 1,149,000 บาท ส่วนรุ่น Performance นะครับ ตัวท็อปสุด Sealion 7 ราคาจะอยู่ที่ 1,249,900 บาท ถือว่านำรถ C-SUV ไซส์ความยาว 4,830 มิลลิเมตรครับ ความกว้าง 1,925 มิลลิเมตร ความสูง 1,620 มิลลิเมตร เป็น C segment ระยะฐานล้อของเขาเนี่ย 2,930 มิลลิเมตรนะ แบตเตอรี่ให้มาใหญ่ด้วยนะครับ 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำระยะทางวิ่งสูงสุดไกลถึง 540 กิโลเมตร ต่อการชาร์จตามมาตรฐาน NEDC นะครับ คือเห็นไหมประสิทธิภาพขนาดนี้ครับที่ให้มาเนี่ยราคาเริ่มต้นที่แค่ 1.1 ล้านอะตัวท็อปไม่เกิน 1.3 ล้านอ่ะ โอ้โห อันนี้ถือว่ารับน้องหนักนะฮะ หลาย ๆ แบรนด์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งอย่างจริง ๆ เขาออกมาตีกับ Tesla Model Y นะ ตัวรถขนาดนี้ไซส์ Tesla Model Y ไซส์ของ XPeng G6 ไซส์ของ Deepal S07 นะครับหลายๆ คันใกล้ๆกับ 4.7 4.8 เมตรเนี่ยตัวนี้มานะครับคือถ้าใครนึกไม่ออกว่า Sealion 7 เนี่ยเป็นแบบไหนเขาอยู่ในตระกูลของ Ocean Series อยู่ใน BYD Seal นั่นแหละ มันจะเหมือนการนำประสิทธิภาพต่างๆคล้ายๆ BYD Seal ออกมาใส่ แต่คันนี้ผมพาชมกันแบบเร็วๆนะครับ รอบที่แล้วผมยังไม่ได้ไปทำ Media Test Drive กับทางแบรนด์ เพราะว่าช่วงนั้นติดภารกิจนะฮะก็เลยไม่ได้ไปสัมผัสพามาดูกันนิดนึง หน้าตาของเขาดูดีเลยทีเดียวสำหรับ Sealion 7 คันนี้รถยนต์ไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้เองมาพร้อมล้ออัลลอยครับ นี่มีการเล่นสีดำตัดกับตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นสีเงิน ล้อที่ให้มาเป็นยางของมิชลิน ให้มาดีเลยนะ ยางมิชลินตัวนี้หน้ากว้าง 245 45 R20 ล้อ 20 นิ้วครับ แล้วเปลี่ยนยางทีหนึ่งนะ ตัวนี้เป็น Pilot Sport EV เส้นหนึ่งผมบอกเลย ถ้าตามท้องตลาดทั่วไปเปลี่ยนสักประมาณ 14,000 15,000 รวมๆกันค่ายางประมาณ 60,000 ละนี่มีดิสเบรกมีเบรกแคลิเปอร์สีแดงด้วยนะ มีช่องระบายอากาศของดิสเบรกด้วยนะครับ มีช่วงล่างตรงนี้นะฮะ ดูไฟหน้า Daytime Running Light ตัวนี้นะครับ มีตรงนี้ดูหล่อเลยนะ มีเส้นตรงนี้ด้วยนะครับ มีเส้น Daytime Running Light ตัวนี้ด้วย มีไฟ มี Ultrasonic Sensor มีกล้องด้านหน้านะครับ มีตัวระบบช่วยขับขี่ ช่องตรงนี้เป็นช่องอากาศครับ ให้อากาศไหลเข้าไปได้ ช่องอากาศเข้าด้านหน้าตรงบริเวณโซนนี้ด้วยนะครับเฮ้ยตรงนี้ไม่มีเส้นซิลิโคนยางในการ เก็บพวกเสียงเนี่ยตรงนี้หายไปหน่อยประมาณนี้นะครับ ด้านบนมี กล้อง ADAS ครับช่วยขับขี่ แล้วก็มีช่องสำหรับการติดตั้งตัวกล้องบันทึกการขับขี่ เราเคยเห็นในลักษณะนี้ใน BYD Atto 3 ของผม มีตัวกล้องขับขี่มาให้ แต่ว่าบางรุ่นอย่าง Dolphin ถูกตัดกล้องออกไปแต่ยังคงมีช่องตรงนี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีการสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะ ติดตั้งตัวโมดูลกล้องเข้าไปแล้วก็อาจจะมีตัวบันทึก เอายังไงถ้าหากว่าเราได้รีวิว เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไง ซุ้มล้อเอง เล่นเป็นสีดำแบบสีดำด้านนะครับ และมีโลโก้ BYD Design อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกระจกด้านข้าง และเป็น two-tone นะ ตรงนี้ก็จะเล่นเป็นสีดำให้ล้อกับขอบกระจกของตัวรถ มีกล้องนะครับ ตรงนี้มีไฟเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เล่นสี two-tone อันนี้คือด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างเป็นสีดำนะฮะ ตัวนี้ด้านล่างตัวนี้เองนะครับ เป็นพลาสติกแบบด้านครับ แบบด้าน แล้วก็จะมีเส้นลายโครเมียม แต่ว่าเป็นโครเมียมที่ไม่ได้เงาวับสักเท่าไหร่นะครับ อยู่นี้เป็นวัสดุที่อยู่ตรงนี้ครับ มือจับเป็นแบบ pop-up ขึ้นมาครับ เป็น handle แล้วก็เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็ดูใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะมีความลู่ลม มันเป็นอารมณ์ประมาณคล้ายๆ crossover เลย เพราะว่าด้วยความที่ด้านหลังเนี่ยมันลาดลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่เป็นประตูของทาง BYD Seal เดี๋ยวผมพาทุกคนดูที่ว่ากระจกของเขานี่เป็นแบบกี่ชั้นนะ ลดกระจกให้ดู กระจกโซนด้านหน้าครับเป็น acoustic glass นะครับ เป็น 2 ชั้น 2 ชั้นบริเวณโซนนี้ ด้านบนตรงนี้เองนี่มีกำมะหยี่นะครับ 1 ชั้น และมียางอีก 1 ชั้น ตรงนี้ก็เอาไว้ช่วยพวกลดเรื่องของเสียงนะครับ มียางตรงนี้ซับเสียงอีกทีหนึ่งด้วย ตรงนี้ก็มียางนะฮะ ภายนอกตรงนี้ก็จะมีเหมือนสปอยเลอร์ด้วยนะ เป็นสปอยเลอร์ออกมาแล้วก็ทะลุได้ Air Flow นะครับ ตัวการไหลของอากาศจะกดลงมาตรงนี้ได้นะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้ด้วยนะฮะ มีไฟท้าย มีนี่ด้วย สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ โลโก้ของ BYD Sealion แล้วบอกด้วยนี่ รู้เลย อัตราเร่งเท่าไหร่ อัตราเร่งนะฮะ0ถึง100อยู่ที่ 4.5 วินาที ด้านหลังก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับ นี่เปิดท้ายขึ้นไป เป็นพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะครับ มี trunk ให้เหมือนกันนะ แล้วก็ผลงานเก็บค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นพื้นที่เก็บอ๋อยกขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ฉุกเฉินนะใส่ของฉุกเฉินได้ใส่สายชาร์จได้ นี่โอ้ยมีตะขอเหล็กอยู่ในนี้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับมีลำโพงซับวูเฟอร์ Dynaaudio ตรงนี้ให้ด้วย เปิดปิดได้ นะครับ ภายในมีหน้าจอขนาดใหญ่แล้วจอสามารถหมุนได้ ก็คล้ายๆคลึงกับทางฝั่งของ BYD Seal BYD Atto นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยนอกจากจะมีจอกลางแล้วเขาจะมีจอด้านหลังพวงมาลัยขนาดใหญ่ให้ด้วยนะครับพวงมาลัยแบบ 4 ก้านนะฮะ multifunction มีช่องชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ครับ เป็นวัสดุอย่างดีนะครับ เบาะโซนนี้นะครับก็เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะครับ ดีไซน์คอนโซลเป็น Dual Layer ครับ มีช่อง Type C มีช่อง Type A นะครับ เปลี่ยน Regenerate Mode ได้ ปรับโหมดการขับขี่ได้ ปุ่มกด Start Stop มีเบรกไฟฟ้า มีปุ่มพวกปรับแรงลม นี่จอนะครับ คุณสามารถปรับอย่างนี้ได้เลยนะครับ ช่องแก้วที่วางของต่างๆ เบาะสไตล์สปอร์ตนะครับ แนวโอบรับข้างๆหน่อย แต่ไม่ได้หนีบมากขนาดนั้น แล้วก็ดีไซน์ ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับ BYD Seal ผมว่าตัวนี้ดู มีความสุขุมมากยิ่งขึ้น ลดการเล่นเส้นสายลงไปเยอะ ดูมีความมินิมอล ดูมีความเรียบหรูมากยิ่งขึ้น วัสดุตรงนี้เองก็เป็นพวก วัสดุนุ่มครับ soft touch ตรงนี้ก็เป็น soft touch ตรงนี้มีเล่นลายหน่อยๆ นะครับ ที่เปิดอยู่ตรงนี้ครับ ที่เปิดอยู่บนโซนนี้ แล้วก็มีเหมือนตรงนี้เป็นที่ดึง ที่ดึงจะมี 2 ที่เลยนะ ข้างบนตรงนี้ก็ดึงได้ แต่คุณก็สามารถใส่ของได้นะ แต่มันก็ทะลุกันอะมือผมสามารถแตะหากันได้ครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นที่จับแล้วก็ดึงอีกทีหนึ่ง ลดประตู นะครับ ดูโซนข้างหลัง ส่วนนี้มีที่วางแขนนะครับ ที่วางแขนถ้าคุณเปิดออกมาก็จะมีที่ใส่แก้ว 2 อัน แล้วตรงนี้เปิดขึ้นมาได้อีกด้วย ใส่มือถือได้นะครับ วางไว้ นะครับ ดูดีเลยทีเดียว ตรงนี้ปุ๊บ นี่อย่างนี้ legroom ค่อนข้างเยอะครับ นี่ เพราะด้วยความที่ฐานล้อยาวเกือบ 3 เมตรนะฮะ 2 เมตรกว่าๆ2 เมตรปลายๆนะฮะ ก็มีนี่เลย 1 2 3 4 กำปั้นนะครับ ของผมผู้ชายความสูง 165 นะครับ ขาไม่ได้ยาวมากนะครับ แล้วก็เบาะตรงนี้ค่อนข้างยาวอยู่นะ ผมนั่งแบบนี้เนี่ย ที่เบาะนี้มาถึงน่องเลยนะครับ แล้วก็สามารถเอียงได้สำหรับตัวเบาะนะครับ แต่ตัวเบาะเองเนี่ย ผมลองดูที่ว่าเขาปรับได้กี่ระดับ อันนี้คือระดับ 1 ระดับ 1 อยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ระดับที่ 2 ประมาณนี้ครับ ระดับ 3ประมาณ 3 4ประมาณ 4 ระดับก็จะอยู่ประมาณนี้เอนสุด เอนมากสุดประมาณนี้แล้วก็มีที่พิงศีรษะปรับ ขึ้นได้ ที่วางแขนที่ดึงตรงนี้ได้เป็น 2 ช่องเลย ดึงตรงนี้ได้ 1 ดึงตรงนี้ได้ 2 เปิดตรงนี้ลำโพง Dynaudio มีที่โหนด้านบน มีหลังคา panoramic glass roof ที่ไม่สามารถเปิดได้ แต่ว่าคุณจะมีม่านไฟฟ้าให้ด้วย ขนาดใหญ่ อันนี้ถือว่าแก้โจทย์หลาย ๆ คันที่เป็น CSUV แล้วไม่มี ม่านมาให้ คันนี้มีมาให้ อันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งถ้าสมมติว่าคุณอยากจะให้มันเป็นทางเลือกนะ ว่าเอาไปเปรียบเทียบกันอะไรเงี้ย คันไหนมีม่านหลังคา คันนี้มีให้นะครับอันนี้เป็นที่เก็บของปกติมีช่องแอร์ตรงกลางให้นะครับ ตรงนี้จะมี พอร์ตชาร์จ ซึ่งจะซ่อนอยู่นะ คุณต้องกดเปิดออกมาเป็น Type C กับ Type A อย่างละช่อง พื้นที่ราบเรียบตรงนี้ครับ นี่เป็นโดยรวม overall ของ Sealion 7 ตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่เพิ่งเปิดราคาออกมา นอกจากนี้ที่บูธของ BYD เองคุณจะยังได้เห็นรถกระบะที่เขานำมาโชว์ด้วยนะ นี่คือ BYD Shark 6 นะ ดูดิ หน้าตาเป็นยังไง หล่อไหม เข้มไหม แข็งแรงไหมโลโก้ BYD ตรงหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟ LED Daytime Running Light อยู่ให้นะครับ ล้อที่เขาให้มานี่เป็นล้อใช้ยาง Continental ครับ ล้อขนาด 18 นิ้วยาง 265 65 R18 นะครับ ช่วงล่างด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบปีกนกแบบคู่นะครับอันนี้เป็นการเล่นพวกซุ้มล้อให้เป็นพลาสติก แบบผิวด้านนะฮะ คันนี้นี่บอกเลยว่าแรงนะ เขาพัฒนาบนแพลตฟอร์ม DMO ครับ เป็นระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริด เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังรวม 321 กิโลวัตต์ หรือราวๆ 400 กว่าแรงม้าครับ แรงบิดรวม 650 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ทำได้ในระยะสั้นๆ เพียง 5.7 วินาทีเท่านั้นนะฮะ แล้วเขายังมาพร้อมเทคโนโลยีเบรดแบตเตอรี่ เพราะว่าเขาเป็น Plug-in Hybrid ไงคุณผู้ชม เบตแบตเตอรี่ของเขานะครับ ความจุอยู่ที่ 29.58 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ สามารถวิ่งได้ระยะไฟฟ้าด้วยการชาร์จ 1 ครั้งนั้นอยู่ที่ 100 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับ และสามารถลากจูงได้ถึง 2,500 กิโลกรัม และรับน้ำหนักได้มากถึง 790 กิโลกรัมนะครับ สามารถขับขี่สายออฟโรดนะครับ ขับขี่ด้วยการปีนป่ายด้วยความสูง 60% นะฮะ มุมปะทะ 31 องศา และสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง 700 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ โอ้ดูนะครับ มีเล่นสีขาวตรงนี้ แล้วก็มีเล่นสีดำอยู่บนตรงนี้นะครับ อยากจะพาดูข้างในของ BYD Shark 6 คุณผู้ชม เขาเป็นพวงมาลัยขวาแล้ว นั่นหมายความว่ามันก็มีโอกาสนะครับ น่าจะต้องเข้ามาที่ไทยแล้วไหมอ่ะ โห เข้ามานี่ครับ Plug-in Hybrid วิ่งไฟฟ้าล้วน 100 โล พลัง 400 แรงม้านะครับ เข้ามา ดู บึกบึนถึก <laughs> หน้าจอเองรองรับการหมุนด้วยนี่หมุน ฟังก์ชันหมุนอัตโนมัติถูกจำกัดในโชว์รูมโอเคเขาเปิดโหมดโชว์รูมอยู่ก็จะเป็นหน้าจอแบบตั้งได้ หรือจะเป็นหน้าจอแบบหมุนก็ได้เช่นเดียวกันตามสไตล์ของ BYD มีหน้าจอหลังพวงมาลัยผู้ขับขี่ พวงมาลัยแบบ 2 ก้าน แต่เหมือนจำลองเหมือน 4 ก้านนะ แต่ตัวนี้ไม่ติด ตรงนี้ปรับโหมดได้ด้วย ปรับโหมดตรงนี้จะมีทั้ง Eco Standard Sport นะครับ แล้วมีพวก Terrain Terrain คุณสามารถปรับได้หิมะเงี้ย ดินทราย แล้วก็ดินโคลนอันนี้คือปรับโหมดของแบบ ถ้าหากว่าคุณจะขับแบบออฟโรดอะไรอย่างนี้นะ สามารถปรับได้นะครับ ปุ่มควบคุมตรงนี้ก็จะมีทั้ง EV และ HEV ปุ่มสปอร์ตนะครับ ปุ่มเปิดฝาท้ายน่าจะมีนะ เพราะฝาท้ายเขาก็เปิดได้ตรงนี้นะครับ การเข้าเกียร์อยู่ตรงนี้ โอ้โห ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะ ชาร์จไร้สาย มี NFC ให้ มี Head Up Display อยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ หลังคาแบบทึบ ด้านบนเซตเป็นสีดำ กระจกไม่มีไฟแต่มีไฟโผล่มาอยู่ตรงนี้นะครับ กระจกตรงนี้เองเป็นกระจกแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มีที่จับโหนราว มีกล้องเขาเรียกว่าเป็นตัวมอนิเตอร์การขับขี่ ช่องแอร์อยู่โซนนี้เป็นแบบ manual นะฮะ ตรงกลางเองมีที่จับตรงนี้ด้วย วัสดุตรงนี้ก็เป็นผิวนุ่ม แต่ว่ามีความสากดีไซน์มาเพื่อให้แบบว่ารู้สึกความ tough ความแข็งแรงนะครับ เบาะก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะฮะ โอเค BYD Shark 6 สำหรับรถยนต์ ไฮบริดนะครับจาก BYD มีอีกแล้ว นอกจาก Sealion 6 ที่เป็น DM-i คันนี้เป็น DMO เป็นน้ำมัน plug-in เสียบปลั๊กชาร์จได้อะด้านหลังโอ้ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ ผมว่ามีที่จับพร้อมแขวนตรงนี้ได้ จับตรงนี้ได้ โหนได้ ที่เก็บของช่องแอร์2ช่อง เล่นเป็น trim สีส้มด้วยนะ พอร์ต Type C มีพอร์ต AC ด้วยอะตัวเนี้ยเฮ้ย AC นี่เป็นปลั๊กไฟแต่เป็นปลั๊กจีนนะ รูปทรงจีนแบบขาสามเหลี่ยมนะ แต่ว่าปล่อยเป็น AC ออกมา 230 โวลต์ max สูงสุด 10 แอมป์ก็หมายความว่า 2.3 กิโลวัตต์ราวๆนี้สำหรับตัวนี้นะ มีเบาะค่อนข้างนุ่มเลย แล้วก็ความยาวของเบาะค่อนข้างโอเคเลยนะครับตัวนี้ภายในก็ข้างหลังก็ดูดีนะ แต่เบาะหลังตรงนี้จะไม่สามารถปรับระดับเอนได้ ดูเสียงการปิดประตูอ่ะผมว่ามันแบบทึบๆดี อ๋อ โอ้โห คุณผู้ชม BYD มาทำกระบะแล้วด้วยตอนนี้ Shark 6 นะครับ โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย น่ากลัวเหมือนกัน เสียบปลั๊กก็ได้อะคือคุณจะวิ่งไฟฟ้าล้วนก็ได้ในแต่ละวันน่ะ คุณไม่ต้องเติมน้ำมันก็ได้ เพราะว่าแต่ละวันถ้าคุณเดินทางไม่ถึง 100 กิโลคุณก็เสียบชาร์จเอาเลย แล้วก็เติมน้ำมันด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ดูพื้นหลังกระบะของคันนี้ ตอนท้ายของเขาครับ อยากให้ดูไฟของเขาเป็นไฟ LED นะครับ ด้านไฟท้ายเขาจะเขียน BYD Tech แล้วไฟ LED ยาวถึงข้างหลังด้วย ผมนึกถึงกระบะ Rivian นะ จริงๆมันก็ออกทรงแนว Rivian หน่อยๆนะ แต่ว่ามีความใหญ่กว่า แล้วอาจจะแบบไม่ได้บางเท่าเงี้ย แต่ตรงนี้ครับกระบะท้ายเองตรงนี้มีปุ่ม ซึ่งเราสามารถกดตรงนี้ครับ2ที2ทีกดลงมาครับ นี่ฝาท้ายเขาก็จะเปิดออกมาแล้วก็จะมีโช้คอัพคอยดึงด้วยแล้วก็มีสายรั้งให้ด้วยนะครับแล้วตรงนี้เองกระบะท้ายเองเขาจะมีการเคลือบหนาไม่ต้องใส่ liner ก็สามารถใช้งานได้เลยถ้าหากว่ากลัวแบบว่ามันจะผุพังอะไรเงี้ยกลัวสีถลอกกลัวน้ำซึมเข้าตรงนี้ ผมเห็นกระบะจีนหลายคันทำแบบนี้แล้วก็คือทำให้พื้นที่ของกระบะนั้นดูสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับและนอกจากนี้เองด้านหลังตรงนี้เองคุณผู้ชมมันจะมีปลั๊ก AC ด้วยนะ มันจะมีปลั๊ก AC ที่คุณสามารถใช้ได้ อย่างที่บอกเขามีแบตเตอรี่มาให้เบสแบตเตอรี่มาให้เราก็จะเอาตัวนี้ปล่อยออกมาได้เลยเห็นไหมไม่ใช่แค่รถยนต์น้ำมันมันมีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลยดีตรงนี้แหละคุณไปแคมปิ้งก็ได้คุณไปทำอะไรก็ได้ดึงไฟฟ้าออกมาให้โอ้โหนะฮะ BYD Shark 6 BYD เนี่ยเอามาเขย่าตลาดประเทศไทยนะครับนอกจากนี้เองฝั่งของแบรนด์ภายใต้เครือของ BYD ก็ยังมี Denza มาให้เราชมกันด้วยนะ ก่อนหน้านี้ที่เรารู้จักกันก็คือ Denza D9 ที่เป็นรถตู้เนาะรถตู้จะจอดอยู่ด้านหลังผมทำรีวิวทั้ง2รุ่นให้ได้ชมกันแล้ว Denza D9 ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นกับรุ่น All Wheel Drive นะครับแต่ว่าคันนี้ที่มาแสดงนี่คือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเช่นเดียวกันนี่คือ Denza Z9 GT เป็นรถ High Performance เป็นรถหรูจากทางฝั่งของ Denza ในเครือของ BYD แบรนด์ของ Denza จะมีความสูงกว่า BYD ขึ้นมาหน่อยนะเขาแบ่ง position ของแบรนด์มาดูครับหน้ายางให้มาเนี่ย255 40 ล้อ 21 นิ้วนะครับเป็นล้อลายสปอร์ตคุณผู้ชม โลโก้ Denza แล้วก็ดิสเบรกนะครับเจาะรูระบายอากาศมีแคลิเปอร์เบรกสีเหลืองเส้นสายออกแนวสปอร์ตนะครับแล้วภายในเองก็ยังตกแต่งแบบหรูหรา เป็นประตูแบบนี้ด้วยนะ frameless ด้านหน้านี่เป็นกระจกแบบ2ชั้นอะคูสติกเก็บเสียงนะครับด้านหลังเองก็เป็นกระจกแบบ2ชั้นเช่นเดียวกันตัวนี้เองนะครับมีให้เลือกทั้งแบบพลังงานไฟฟ้าล้วนแบบ 100% ที่มาพร้อมแพลตฟอร์ม Intelligent E3 แพลตฟอร์มนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าให้ถึง3ตัวเลยนะครับหรือว่าอีกอันนึงก็เลือกได้อิสระมากขึ้นครับเพราะว่ามาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบครับพร้อมกับเบรกแบตเตอรี่ 800 โวลต์ครับเป็นแบบ Plug-in Hybrid นะครับซึ่งทำระยะทางวิ่งได้กว่า 1,100 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ครับช่วงล่างไดซัสซีนะครับนี่ให้มาใครอยากจะมาดู Denza Z9 ก็มารับชมได้นะครับความหรูหรา luxury ของเขาไม่ว่าจะเป็นภายในการนั่งต่างๆวัสดุที่เราเห็นนะครับดูดีเลยทีเดียวนะครับมันทำให้เห็นความหรูหราด้านบนเป็นหลังคากระจกแต่ว่ามีม่านตรงนี้ด้วยมีม่านไฟฟ้าด้วยแล้วก็ที่สำคัญอยากให้ดูอะไรเฮ้ยคุณผู้ชมนี่ผมกดปุ่มเดียวครับ กดปุ่มเดียวเสร็จปุ๊บเขาเปิดประตูมาให้นะครับเพราะเขาเป็นประตูไฟฟ้าครับถ้าผมจะเปิดอีกทีนึงกดเปิด นี่นะครับ ก็เป็นประตูออกไปปึ๊บนี่กดอย่างนี้ก็ได้ก็ปิดนะครับ โอ้โห แล้วก็สั่งปรับพวกเบาะอะไรได้ มีม่านด้วยนะครับ นี่มีเฉดขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ก็สามารถควบคุมอะไรต่างๆ อยู่บริเวณโซนนี้ได้ นี่มีทั้งความหรูหราความ luxury แล้วก็ฟังก์ชันมาให้กับ Denza Z9 GT เป็นประตูแบบ soft close ด้วยมาชมกันนะครับ คันนี้เหมือนแว่วๆมาว่ามีลุ้นจะจำหน่ายในประเทศไทยนะ เดี๋ยวรอดูกันว่าจริงแท้แค่ไหนรอดูนะ จะเป็นคันที่ 2 หรือเปล่าของแบรนด์ Denza ที่จะมาทำการตลาดในไทย และมีอีกหนึ่งคันครับเป็น Denza N7 N7 นี่จะมีความแตกต่างจากตัว Denza Z9 GT หน่อย ตัวนี้จะออกเป็นแนว SUV มากกว่า คุณก็สามารถมาสัมผัสคันนี้ได้เช่นเดียวกันกับ Denza N7 นะครับ ตัวนี้เป็น crossover เป็น Fastback Coupe นะ พัฒนาบนแพลตฟอร์ม e-platform 3.0 นะครับ เทคโนโลยีตัวแบตเตอรี่ที่เขาติดตั้งก็เป็นเทคโนโลยีแบบ Cell to Body มี LiDAR ด้วยนะครับในรถของคันนี้ แล้วก็ตัวนี้เองนะครับ สามารถชาร์จรถได้พร้อมกัน 2 พอร์ต คุณผู้ชม 2 พอร์ตพร้อมกันเลยนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีพอร์ตชาร์จ ด้านขวาก็จะมีพอร์ตชาร์จ เขาก็จะชาร์จรวมกันนะฮะทำให้กำลังไฟสูงสุดถึง 230 กิโลวัตต์นะครับ แล้วมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 91.392 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุดอยู่ที่ 702 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ด้านหลังก็เป็นพวก Denza นะครับ ที่เป็นรถตู้ที่ขายในประเทศไทยแล้ว เอาเป็นว่าโดยรวมบูธหลักๆของ BYD มีเท่านี้ครับ หลักๆที่มีการอัปเดตคือเรื่องของการลดราคาหลากหลายรุ่นเลยที่ผมอัปเดตไป แล้วก็มี Denza มาให้ชม 2 คันไฮไลท์คือ Z9 GT ที่ไม่ค่อยได้เห็นได้ง่ายๆนะ ตอนที่ผมไปจีนผมก็โดนแบบกันนะฮะไม่ค่อยให้เข้าถึงคันนั้น เพราะว่าทั้ง High Performance ทั้งหรู แล้วก็จะมีนี่ด้วย N7 แต่บูธของ BYD ก็จะมีบูธของรถบัสอีกด้วย ไว้เดี๋ยวค่อยไปดูกันในรอบหน้าแล้วกัน แต่คลิปนี้ครับ พาทัวร์บูธของ BYD ในงาน Motor Expo 2024 ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามที่ iMoD Official ของพวกเราด้วยนะ ไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้า สวัสดีครับ